ฉันคืนเงินให้พวกแกแล้วนะ ต่อจากนี้ไป พวกแกกับฉัน ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
โอ้โหคุณนายหลักล้านเลยเหรอคะเนี่ย ไม่ต้องยุ่งกับเขา เฉยๆ
ไหนแกบอกแกไม่มีเงินไง
พอมีอยู่บ้าง
ฉันไม่เข้าใจ เงินแกก็มี ชีวิตแกก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ทำไมแกถึงไม่ใช้หนี้มันเป็นเพราะอะไร
ก็เพราะมันเห็นแก่ตัวไง เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เซ็นค้ำให้แกไปต่างประเทศ ตอนแรกที่บ้านฉันไม่มีใครเห็นด้วยสักคน แต่เพราะเรารู้จักกันมานานไงและฉันก็ไว้ใจแกฉันเลยเซ็นค้ำให้
ฉันเซ็นให้แกเพราะว่าแกเป็นเพื่อนฉันไง ฉันแค่ไม่คิดว่าแกจะหักหลังพวกฉันแบบนี้
ฉันก็ไม่ได้บังคับให้แกเซ็นให้ฉันนี่ พวกแกยินดีช่วยฉันเอง
พูดซะเพื่อนหมาเลย
จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้พร แทนที่แกจะว่าเพื่อนน่ะ แกควรจะสำนึกในบุญคุณของเพื่อนมากกว่า ถ้าสามคนนี้ไม่เซ็นค้ำประกันให้แกเนี่ยแกก็ไม่ได้ไปเรียนนะ
ถ้าพวกมันไม่เซ็นให้ฉันน่ะเหรอ ฉันไปหาคนอื่นเซ็นให้อยู่ดี ถ้าไม่มีอะไร กลับ
เดี๋ยว จะลืมไปหรือเปล่า ว่ายังมีอีกหนึ่งคนที่เซ็นค้ำประกันให้แก
ฉันไม่ลืมหรอก ฝากเช็คนี้ให้ครูประภัยด้วยแล้วกัน
แกไม่คิดจะไปเจอหน้าครูหน่อยเหรอ
ฉันไม่ว่าง
ไม่ว่างหรือไม่กล้าไปเจอหน้าครูกันแน่ฮะ ที่แกบอกว่าแกติดต่อเพื่อนไม่ได้เนี่ย เพราะแกไม่กล้าสู้หน้าเพื่อนต่างหาก แล้วที่แกกล้ามาเจอหน้าฉันเนี่ย เพราะแกคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่แกจะคิดเว้ย ถ้าไม่มีอะไรฉันกลับมานะ ครู มาได้ไงครับ
ฉันคิดอยู่แล้วว่าแกไม่กล้าไปเจอหน้าครู ฉันเลยนัดครูให้มาเจอแกที่นี่
วันโอเคครับ
อ่ะคุณผมพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
แม่ครับตกลงเอาจริงเหรอครับ
ก็ถ้ามันทำให้รวยร้อยล้านได้ก็เอาเหอะ อ่ะ กรรมใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าก่อไว้กับนายเมธาเดนิส ด้วยความตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมด้วยเถิด
เดี๋ยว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 
โอ๊ยอะไรเล่า
คุณต้องสาบานตามที่หมอดูเขาบอกคุณก่อนสิ ว่าคุณจะดูแลผมพูดจากับผมเพราะๆตามใจผมไม่ขัดใจผมอะ
ก็ได้ ฉันจะพยายามพูดจากับคุณให้เพราะๆไม่ขัดใจคุณไม่ทุบตีคุณไม่ซ้อมคุณพอใจหรือยังอะ
งั้นผมอโหสิกรรมให้คุณนะ
โอ๊ยเกินไปแล้วไหมเนี่ยคะ
น่น่น่นี่หมอดูเขาบอกว่าไงอย่าลืมสิ ถ้าคุณทำได้ตามที่คุณพูดนะ ผมขอให้คุณรวยเป็นร้อยร้อยล้านเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เริ่มวันแรกเลยแล้วกันทำงานแทนผมด้วย
จะเกินไปแล้วนะคุณจะเกินไปแล้วนะคะ
น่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 หมอดูเขาบอกว่าไงอยากรวยไหมร้อยล้านอ่ะร้อยล้านอ่ะ พูดจากับผมเพราะๆสิ
ได้ค่ะคุณสามี
งั้นคืนนี้ผมขอไปเที่ยวหมอโจ๊กนะ
จะเกินไปแล้วนะคุณ
น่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 หมอดูเขาบอกว่าไงอยากรวยไหมร้อยล้านอ่ะร้อยล้าน หมอดูเขาบอกว่าให้ตามใจผมไง
ได้ค่ะ เชิญคุณสามีเที่ยวให้สุดเหวี่ยงเลยนะคะ ไม่เช้าไม่ต้องกลับบ้านค่ะ
อืม งั้นก็ผมขอเงินเที่ยวสักหน่อยได้ไหม
เกินไปแล้วคุณ
น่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 นี่นี่หมอดูเขาบอกว่าไง อยากรวยไหม ร้อยล้านอ่ะร้อยล้าน อย่าขัดใจผมสิ
ก็ได้ คุณสามี จะเอาเงินเท่าไหร่คะ
หมื่นหนึ่ง น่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 หมอดูเขาบอกว่าไง นี่อยากรวยไหมร้อยล้านอ่ะร้อยล้าน
ก็ได้ค่ะคุณสามีเดี๋ยวจะโอนตังไปให้นะคะ
โอ้ยรักมากเลยเมียจ๋า
นี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณลิงจะยอมคุณแฮงค์ขนาดนี้ครับ เพื่อเงินเนี่ยแม่มิกยอมทำทุกอย่าง
ฮัลโหลไอ้หมอโจ๊กเหรอเอ้ยฉันเองเฮ้ยนี่คือเนี่ยเดี๋ยวแกจองโต๊ะที่คาราโอเกะไว้ได้นะฉันบอกได้คำเดียวเลยว่าไม่เช้าไม่เลิก อ๋อลินน่ะเหรอโอ้ยลินไม่ว่าหรอกใจดีด้วยแถมเงินฉันไปเที่ยวตั้งหมื่นนึงแน่ จริงสิวะเอ้ย งั้นเดี๋ยวเจอกัน เออนี่คุณเดี๋ยวตั้งใจทำงานให้ดีนะผมขอตัวไปแบบว่าดูหนังฆ่าเวลาสักแป๊บนึงอะนะอ่ะ น่ารักมากเลยเมียจ๋าผัวจะไม่ลืมพระคุณวันนี้เลยนะ ฟังโคโตที่หนองผัว รักจริงมีความสุขจังโว้ย
แม่ครับตกลงจะยอมคุณพ่อจริงเหรอครับ
อย่างนี้ไม่ได้อยากยอมหรอกแต่เพื่อเงินร้อยล้านถ้าเราได้มาครอบครัวได้สบายไง อ้าวออโต้
ครับ
มากับแม่หมอด้วย อันนี้บอกไม่ชอบดูหมอนี่เปลี่ยนใจเอาแม่หมอมาดูดวงถึงในร้านเลยเหรอ
เปล่าเลยครับป้าลิน พี่ไม่ได้บอกป้าลินเนี่ยพูดไปเลยครับ
ฉันไม่ใช่หมอดู สามีคุณจ้างฉันให้ปลอมเป็นหมอดูเพื่อมาหลอกคุณ
พอดีผมสงสัยอะครับก็เลยตามพี่เขาไป ถึงจะรู้ว่าพี่เขาเป็นแม่ค้าขายปลาช่อนท้ายตลาดนะครับ
ไอ้แห้ง ไอ้แห้งแก ตาย
พร เป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ
สบายดีครับ แล้วครูเป็นไงบ้างครับ
ก็พอมีพอกินนะนะ โชคดีที่ครูนะแก่แล้ว ก็เลยไม่ต้องกินไม่ต้องใช้อะไรมากไง เออนี่ แล้วพรอะเรียนจบแล้วใช่ไหม ทำไมไม่กลับมาเยี่ยมครูบ้างล่ะฮะลูก
ครูคะจะกลับมาเยี่ยมได้ยังไงคะก็หนีหนี้อยู่นี่
ยุ่งกับเขาซะทุกเรื่อง ไปเข้าครัวทำของว่างโอ้ยใหญ่คนนี้
ขอโทษนะครับ
จริงอ่ะ
เอ้า แล้วนี่ปากไปโดนอะไรมาลูกฮะ เนี่ย เป็นอะไรล่ะ
อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
ปอน ครูประภัยก็อยู่ที่นี่แล้วอะ แกคืนเงินครูเองก็แล้วกัน
ผมเอาเงินมาใช้หนี้ครูครับ
ขอบใจมากนะพร แต่สิ่งที่ครูอยากได้ ไม่ใช่เงินก้อนนี้
แล้วครูต้องการอะไรครับ
สิ่งที่ครูต้องการไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องการใช้หนี้ แต่ครูอยากให้พรน่ะกลับมาชดใช้ทุน เงินที่พรใช้เรียนต่อน่ะ มันเป็นเงินของประเทศ ตอนที่ครูเซ็นค้ำประกันให้พรนะนะ เพราะว่าครูเห็นพรมาตั้งแต่ม.ปลาย เธอน่ะบอกกับครูว่าเธออยากเป็นหมอ ครูก็ดีใจนะ แล้วพอมารู้ว่าเธอ อยากจะไปเรียนต่อที่เมืองนอก เพื่อจะได้กลับมาเป็นอาจารย์หมอ ครูก็ยิ่งเต็มใจและยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะนั่นคือประโยชน์ต่อส่วนรวม
ผมขอโทษนะครับ ผมกลับมาทำงานที่นี่ไม่ได้
ทำไมอะ
ผมมีครอบครัวอยู่ที่นู่น โอกาส หน้าที่การงานดีกว่า
แกทำแบบนี้มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอวะ
แกรู้ไหม ว่าครูต้องลำบากแค่ไหน แทนที่ครูเกษียณแล้วครูจะได้ใช้ชีวิตอย่างสบายๆกลับต้องเอาเงินบำเหน็จมาใช้หนี้แทนแก ครูไม่เคยว่าอะไรแกสักคำเลยนะ ครูแค่ต้องการให้แกกลับมาตอบแทนคุณแผ่นดินแค่นี้ แกทำให้ครูไม่ได้เลยเหรอ
แล้วถ้ามีคนขอทุนไปแล้วหนีทุนอย่างแก ต่อไปใครเขาจะกล้าให้ทุนวะ
พรเคยได้โอกาสจากคนอื่นมาแล้ว ครูอยากให้เธอกลับมาตอบแทนคนที่ให้โอกาสเธอบ้างนะ
ผมขอโทษครับครู ที่ทำให้ครูต้องลำบาก แต่ผมกลับมาที่นี่ไม่ได้ ครูรับเช็คนี้ไว้นะครับ ผม กับครู จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
ไอ้พร
พร